ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยผมทุกคนเนี่ยน่าจะมีความฝันในเรื่องของการอยากเล่น Minecraft กันใช่ไหมเพราะว่าเห็นแบบว่ายูทูบเบอร์พวกพี่แท็กเกิลพี่ออยพี่นู่นนี่นั่นเขาเล่น Minecraft กันอย่างสนุกสนานเนี่ยเราก็อยากเล่นขึ้นมาใช่ไหมซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็สามารถโหลดเข้ามาเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าตัดภาพมาที่ผมเนี่ยสินะครับตังโหลด Minecraft ก็ไม่ค่อยมีตังซื้อคอมก็ไม่ค่อยมีคอมก็กากนะครับอยากเล่นไหมก็อยากเล่นนะครับจะให้หันไปเล่นใน iPad ในมือถือก็กลับมาที่ปัญหาเดิมเลยก็คือตังไม่มีเนี่ยแหละครับ เราก็เชื่อได้ว่าหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่มีตังค์แล้วก็ต้องหา Minecraft เล่นกันใช่ไหมซึ่งวิธีการที่จะเล่นเนี่ยเราก็เรียกกันว่าเล่นเกม Minecraft ก๊อปกันนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับเรามาคุยกันดีกว่าว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันมีเกม Minecraft ก๊อปอะไรบ้างที่น่าจะผ่านมือมาแล้วสักครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้ที่เรามาพูดกันก็จะไม่รวมประเภทแบบว่าเกมที่แบบคล้าย Minecraft เฉยๆนะครับเช่นพวก Growtopia Terraria Stardew Valley อะไรอย่างงี้นะที่มันเป็นเกมแบบเกมแยกไปเลยเนี่ยไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Minecraft นะครับ เพราะฉะนั้นก็ในคลิปนี้นะถ้ามีเกมอะไรที่ใครเคยเล่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้เลยหรือว่าผมเนี่ยขาดหล่นเกมอะไรไปเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เหมือนกันนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกที่เรียกได้ว่าสู้ใครเขาไม่ค่อยได้เลยกันดีกว่านะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Exploration Lite นั่นเองซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะว่ามันมีเกมเวอร์ชันเต็มด้วยนะครับชื่อว่า Exploration Pro นั่นเองก็พูดตรงๆดีกว่านะครับแล้วเกมนี้เนี่ยถ้าใครอยากเล่นเวอร์ชัน Pro เนี่ยให้เก็บตังค์สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ไปซื้อ Minecraft ของจริงมาเล่นเลยดีกว่านะครับ ทำไมผมพูดแบบนั้นนะเรามาดูสรรพคุณของเกมนี้กันดีกว่านะครับเกมนี้เนี่ยหน้าปกมันก็จะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมีบล็อกดินบล็อกทรายแล้วก็บล็อกหินนะครับหลายๆคนน่าจะคุ้นตาแบบอย่างนี้กันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยผมพยายามนะไปโหลดหาเกมนี้เนี่ยที่เป็นเวอร์ชันที่ผมเคยเล่นสมัยก่อนเนี่ยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเปิดเข้ามาใน Play Store เนี่ยโอ้โหเจอแต่ไอ้รูปนี้เต็มไปหมดเลยนะไม่รู้ว่าอันไหนเนี่ยของจริงอันไหนเป็นของปลอมเนี่ยผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ พูดถึงภาพรวมของเกมนี้กันแล้วนะครับเรามาดูเรื่องของ gameplay กันดีกว่านะครับ gameplay เนี่ยจากที่สังเกตเลยนะก็จะมีปุ่มใหญ่ๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเดินหน้าซ้ายขวาปุ่ม delete ลบบล็อกนะครับปุ่มเมนูแล้วก็ปุ่มเพิ่มบล็อกแล้วปุ่มกระโดดนั่นเองยังไม่มีในเรื่องของระบบเลือดระบบหิวข้าวอะไรเหมือน Minecraft จริงๆสักขนาดนั้นนะครับ ซึ่งก็อย่างที่พูดไปเลยนะครับเกมนี้เนี่ยมันมีแค่นั้นแล้วไม่ได้มีจุดเป้าหมายอะไรไม่ได้มีให้เราแบบต้องทำอะไรสักอย่างนึงเลยนะครับเราก็แค่เลือกบล็อกขึ้นมาแล้วก็สร้างอะไรที่เราอยากสร้างนั่นเอง ซึ่งบล็อกที่มันมีอยู่ในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นบล็อกทั่วไปนะเช่นพวกบล็อกทรายบล็อกไม้บล็อกกระจกพวกหน่อไม้อะไรต่างๆหรือว่าเห็ดอะไรอย่างงี้นะที่มันมีอยู่ใน Minecraft สมัยก่อนนั่นเอง แค่ผมดูเกมที่เขาเล่นตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าคิดถึงวันวานแล้วนะครับว่าแบบเอออยากกลับไปเล่นสักวันหนึ่งแต่กลายเป็นว่าผมเข้ามาใน Play Store เนี่ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะเหมือนเกมนี้มันหายไปแล้วมั้งนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้นะว่าเกมเนี่ยมันออกมาช่วงแรกประมาณไหนนะครับแต่ว่าจากการประมาณของผมเนี่ยมันน่าจะประมาณสักแบบปี สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม นะครับไม่กี่ปีหลังที่ Minecraft เปิดตัวนั่นเอง เออซึ่งมันก็ฟังดูดีใช่ไหมแต่ว่ากลายเป็นว่าเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าเราเนี่ยไม่ได้ซื้อเวอร์ชัน Pro เนี่ยแล้วเรากดออกเกมเนี่ยนะครับแล้วเรากดเข้าเกมมาใหม่เนี่ย world ที่เราเล่นไปเนี่ยก็จะหายไปเลยนะครับก็คือเราเนี่ยไม่สามารถ save world ได้นั่นเองซึ่งสิ่งที่ผมเคยทำสำหรับเกมนี้ด้วยความที่มัน save world ไม่ได้เลยก็คือเราเนี่ยก็เปิด iPad เนี่ยค้างไว้ทั้งคืนเลยเนี่ยแล้วก็เสียบปลั๊กชาร์จเอาไว้ตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นว่า iPad มันรีเองเนี่ยแล้ว world ก็หายไปเลยทำให้ผมเนี่ยก็เล่นเกมนี้แค่แบบขำๆนะไม่ได้จริงจังอะไรมากสักขนาดนั้นนะครับผม ต่อมานะมาต่อกันที่เกม Minecraft ก๊อปที่เรียกได้ว่าเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาหน่อยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า My Build World Craft Survival นั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าชื่อเกมเนี่ยนะครับต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมแบบเอาคำมาสลับกันนะครับ My Build Build Craft Craft World World Survival อะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งเกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เนี่ยหาเกม พี นี้ค่อนข้างยากแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนเกมเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วเนี่ย โดยรวมแล้วเกมนี้ก็คล้ายกับเกมที่แล้วเลยนะแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่ว่าเราเนี่ยจะมีระบบหิวข้าวแล้วก็ระบบพลังชีวิตเข้ามาแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยมีระบบการเก็บของที่ค่อนข้างคล้ายๆกับ Minecraft มากเลยนะครับเรื่องของกราฟิกต่างๆเนี่ยค่อนข้างพัฒนาขึ้นมาจากเกมที่แล้วพอสมควรเลย แต่ก็เหมือนเดิมนะยังไม่ได้มีเป้าหมายแบบว่าไปฆ่ามังกรทำอะไรอย่างงี้นะเหมือนเกม Minecraft ปกตินั่นเอง ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็ออกมาในช่วงปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่งปี สองพันสิบห้า เนี่ยย้อนกลับไปสำหรับผมแล้วก็คือผมอยู่ประมาณป สาม ป สี่นะครับซึ่งก็เป็นช่วงวัยที่เพื่อนๆเขาเล่น Minecraft กันแล้วเราก็อยากเล่นนะครับก็ซึ่งก็ไม่มีปัญญาไปเล่นเขาสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นเกมอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน มาต่อที่เกมหนึ่งนะครับซึ่งก็ได้ว่าเกมนี้เนี่ยมีจุดเด่นที่เหนือกว่า Minecraft ปกติอีกนะครับอย่างเช่นเกมที่มีชื่อว่า Castle Miner สี่ นั่นเองนะครับเกม Castle Miner สี่ เนี่ยมันไม่ได้เล่นฟรีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเห็นผ่านหน้าผ่านตามาหลายรอบมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตหยิบมาพูดหน่อยแล้วกัน ที่บอกว่าเกมนี้มาเหนือกว่าเกมอื่นเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับปกติแล้วเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าเกมมาก็มีแต่มือเปล่าๆใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยเราจะมาพร้อมกับอาวุธยุทโธปกรณ์เต็มมือเลยนะครับอาวุธที่ว่าเนี่ยก็มีตั้งแต่ pickaxe นะเข็มทิศแล้วก็ยาวยันปืน sniper ปืน เอ เค ปืนพกปืนอะไรต่างๆมากมายเลย ซึ่งเราก็สามารถเอาปืนเนี่ยไปยิงซอมบี้ตอนคืนได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เกมนี้มาเหนือเกมอื่นเลยก็คือมีเรื่องของระบบถ้ำระบบแร่อะไรเนี่ยให้เราเก็บกันได้แล้วนะครับอีกทั้งตอนคืนเนี่ยเรื่องของดวงจันทร์ต่างๆเนี่ยแล้วก็ดวงอาทิตย์ตอนเช้าเนี่ยค่อนข้างสมจริงนะครับเป็นดวงจันทร์แบบดวงจันทร์กลมๆจริงๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครคิดถึงเกมนี้เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปที่ Steam แล้วก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้นะครับด้วยราคาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับผม ต่อมาเป็นเกมที่มีชื่อว่า Pocket Craft นั่นเองนะครับซึ่งผมว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ก๊อปและมีอาการหนักที่สุดแล้วนะครับคือก๊อปแบบก๊อปไปทุกอย่างเลยนะครับทั้ง skin texture บล็อกอะไรต่างๆเนี่ยก๊อปไปทุกอย่างเลย อย่างเช่นในจอบด้านขวานี้เนี่ยท่านผู้ชมคุ้นๆกันไหมก็คือมันคือจอบใน Minecraft นั่นแหละนะครับซึ่งบอกตรงเลยว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างเริ่มมีสัตว์อะไรต่างๆเข้ามานะครับเช่นพวกวัวอะไรอย่างนี้ในการให้เราไปทำอาหารกินแล้วก็หิวเลือดอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนเรื่องของจุดเด่นเกมนี้อย่างซอมบี้เลยก็จะเป็นซอมบี้ที่ค่อนข้างแบบว่าตีแรงนะครับแล้วก็แต่เป็นซอมบี้แบบค่อนข้างธรรมดานะครับตีไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับซึ่งก็ท่านผู้ชมก็อย่าถือสาเลยนะครับอย่าอะไรมากกับเกมพวกนี้นะเพราะว่าซอมบี้ต่างๆเนี่ยถ้าอยากเล่นโหดจริงเนี่ยแนะนำนะครับไปเจอซอมบี้ใน Pixel Gun จะดีกว่านะครับ ต่อมาเรามากันที่เกมตำนานมากเลยนะครับอย่างเกมที่มีชื่อว่า Survival Craft นั่นเอง ซึ่งทุกวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมพิมพ์เข้ามาใน Play Store ของเครื่องทุกคนเนี่ยพิมพ์เข้าไปว่า Survival Craft เนี่ยเราก็เจอแบบ Survival Craft เต็มไปหมดเลยนะครับมีทั้งเวอร์ชันสองเวอร์ชัน Pro เวอร์ชันอะไรเต็มไปหมดเลย ซึ่งผมขอยกเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าเรียกได้ว่าเก่าที่สุดที่ผมเคยเล่นแล้วกันนะครับซึ่งก็เป็นเวอร์ชัน Survival Craft Demo นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเกมเนี่ยเราต้องลงลึกกันหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างผมมองว่าเจ๋งอยู่พอสมควรเลย ถึงแม้ว่าเป็นเกมที่ออกมาในยุคปี สองพันสิบสอง นะจะมีทั้งระบบ redstone ระบบเรือระบบอะไรต่างๆ แล้วก็มีสัตว์ที่โจมตีแรงแล้วก็สมจริงด้วยนะครับ ตอนเริ่มเกมมาเนี่ยมันก็จะมีเรือสำเภาเนี่ยมาทิ้งเราไว้บนเกาะนะครับแล้วเราเนี่ยก็สามารถฟาร์มของอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อเอามาทำปืนหน้าไม้ระบบอาวุธอะไรต่างๆได้นะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างเจ๋งอยู่พอสมควรเลยนะครับ แล้วมันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เกม Minecraft จริงก็ไม่มีเหมือนกันนะ เช่นพวกจอ แอล อี ดี หรือว่าระบบผู้มาส่งสัญญาณอะไรต่าง ๆ เนี่ย เกมนี้ก็มีให้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับ เกมที่ผ่านมาเนี่ยเขามีกันแค่ระบบเลือดกับระบบหิวใช่ไหมแต่ว่าเกมเนี่ยเพิ่มเป็นระบบของอุณหภูมิทำให้เราเนี่ยสามารถหนาวหรือสามารถร้อนได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของสัตว์ต่างๆเนี่ยนะทั้งเกมที่เพิ่งพูดไปแล้วก็เกม Minecraft ไม่จริงเนี่ยสัตว์มันจะไม่โจมตีเราใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้เนี่ยสัตว์มันสามารถตีเราได้แล้วก็ตีเราจนตายได้เลยนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง signature ของเกมนี้เลยนะครับในเรื่องของสัตว์นั่นเอง เอาตรงเลยก็คือเกม Survival Craft เนี่ยผมก็มองว่าเป็น Minecraft ก๊อปที่มาเหนือที่สุดแล้วนะครับ และเมื่อเวลาผ่านมาหลายปีแล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้เล่น Minecraft ของจริงทั้งบนคอมแล้วก็บนมือถือผมเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเกมที่ก๊อป Minecraft เนี่ยจริงๆมันมีอีกเป็นสิบเป็นร้อยเกมเลยนะครับแค่เราพิมพ์เข้าไปใน Play Store เนี่ยหรือ App Store ของเราเนี่ยว่า Minecraft ฟรีเนี่ยมันก็มีเกมพวกนี้มาให้เราเล่นแล้วนะครับสำหรับผมถ้าจากทุกเกมในคลิปนี้นะครับผมให้ Survival Craft เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลย แต่ถ้าเป็นเกมแรกที่ผมเล่นในชีวิตนี้เลยก็คือเกม Exploration Lite นั่นเองนะครับผม และท่านผู้ชมนะครับเคยเล่นเกมอะไรกันบ้างหรือว่าเล่น Minecraft แบบของจริงมาแต่แรกเลยนะครับก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์คุยกันได้นะครับหรือว่ามีเกมในตำนานอะไรอื่นๆเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดไปเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาเติมได้เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพอแค่นี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปหน้าอย่าด้วยเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย